ก็สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีแบบอยากได้สกินนี้ไหมทุกคน เดี๋ยวผมสอนนะ ไอ้นี้ผมเล่นรหัสอีกรหัสนึงนะทุกคน รหัสนี้วันไหนถ้าผมไม่เล่นผมก็จะขาย
Accept such power?
ขายตามราคาที่ผมซื้อมานะเพราะรหัสนี้ผมซื้อมา อันนี้คือรหัสแรงโก
Interesting people on a road adventure.
อะไรเนี่ย
I fix what I see.
โดนแย่ หรือเปล่า เดี๋ยวผมสอนเล่นไหมครับ เดี๋ยวผมสอนไหม วิธีได้สกินเนี้ย
Beautiful sight is
เพราะว่าสกินนี้แบบมันต้องเป็นกิจกรรม Welcome Back เท่านั้นนะครับ เช่าเป็นเวลาน่าจะ 30 วันแหละทุกคน หรือเปล่า น่าจะเดือนได้มั้ง เพราะผมเพิ่งซื้อมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว
You accept
อย่างน้อยทุกคนก็มีรหัสรองที่ไม่ค่อยเล่นก็ได้นะ แล้วก็เข้าถ้าใครมีอ่ะ
Even though Edris is gone, I can still hear.
และก่ เดี๋ยวผมก็ให้แบบช่องหน่อย NK มารีวิวก็ได้นะ ถ้าอยากรีวิว skin เนี้ย เดี๋ยวผมก็จะฝากรหัสไว้กับไอ้นี่แล้วกันนะ หน่อย BNK ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะ
I fix what I see.
บอกเลยไม่ต้องฟาร์ม แค่ลิงเกียร์ นี่ไม่ได้มาตบ rank Gold นะ ผมมาเนี่ยมารีวิว skin นะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาตบ ถ้าใครอยากได้ก็ ทุกคนก็เราไปเล่นในรหัสรองก็ได้นะเพราะมัน อยู่ในกิจกรรม Welcome Back หรือไม่ก็อยู่ในเว็บอะไรนี่แหละที่มันต้องจ่ายด้วย wallet แล้วก็ใส่ ID อะไร พอรอบที่แล้วผมจำได้นะตอนนั้น Free Fire มีปืน M4 สีชมพูเข้ามาใช่ไหมทุกคนจำได้ไหม Free Fire อ่ะ M4 ไอ้นั่นแหละแล้วมันจะมีชุดไอ้นั้นก่อนขายไง มันขายแพง มันแบบในเกมมันขายแพงถูกปะแต่เวลาไปซื้อในเว็บ อะ เว็บขั้นเทพไงแต่ตอนนี้เว็บขั้นเทพน่าจะใช้ไม่ได้แล้วแหละ ราคาแค่240กว่าเอง249เองเสียแค่200 wallet เอง คุ้มกว่าซื้อทางเว็บขั้นเทพอะ แล้วก็มันจะมีอีกอย่างใช่ไหมของที่ Free Fire ผมแนะนำเว็บนี้เลยครับ เว็บขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียนแต่ตอนนี้น่าจะสุ่มไม่ค่อยได้แล้วมั้งเพราะผมไม่ได้เข้าไปนานมากเว็บนั้นอะ สำหรับ skin ดาบอันไหนที่ยังไม่เข้าอะไปจ่าย wallet ได้เลยครับ อันไหนแบบ skin ปืนพวก skin ปืนที่ยังไม่เข้าอะไรประมาณนี้แหละ skin ปืนใหม่ที่ยังไม่เข้าก็มี เพราะว่าตอนนั้นไงผมไม่รู้นะว่าเว็บมันจริงไหมเดี๋ยวผมว่ามันจริงนะเพราะว่ามันมีไอ้ มันจะมี skin ปืน Barrett ไง มันจะมี skin ปืน Barrett ขาย ผมจำไม่ได้แล้วไงว่าเป็นยังไง
Even though Edris is gone, I can still hear him.
โอ้โหเสียงเด็กเกิน เสียงเด็กเกินจังวะ มีแต่คนบอกว่าเสียงผมเหมือนเด็กเรียน แต่ว่ามันก็เป็นเด็กเรียนจริงๆอะ ตอนนี้บนไม่น่าไหวฮะขอดันกลางละกัน โอ้โหสกอร์มัน ตัวแบบนี้ผมชอบ ผมชอบ ตาย
An
ally has been defeated. Shut down. เพราะว่าผมขี้เกียจปั้นรหัสลองเอง ผมว่ามันน่าจะมีขายเร็วๆนี้แหละ ถ้าใครอยากได้ล่วงหน้านะ ทุกคน ตอนนั้นมันฟาร์มอยู่ตอนนี้ลิงฟาร์มไม่เกิดแล้ว
Even though Edris is gone, I can still hear
เป็นแค่ลิงจ๋อ จบไปสาม อีกตัวนึงเข้ามาดิวิบอะไม่กลัวหรอก ถ้ามีดูดเลือดแล้วนะ
Destroyed a tower.
ขอเอาเลือดก่อน ตอนนี้ไม่อยากบวก ฟาร์มเอาเลือดก่อน เอาดูดเลือดด้วย เพราะบางทีมันต้องเข้าจอมไฟไง เวลาใช้อัลติมันต้องดูดเลือดด้วยไง แต่ตอนนี้ดูดเลือดมันโดนเนิร์ฟ
Has destroyed a tower.
เราจะเอาบัฟไม่รู้
Enemy has been defeated.
โห สวย
An enemy has been defeated.
9 นาทีจบเกม เฮ้ย ผมยังไม่สะใจอะทุกคน
Possess such power.
จริงๆ ถ้าเป็นแรงสูงอะ กดกันให้สบายใจ โอ้ลิงมัน AFK อะทุกคน <coughs> ชนะ ถ้าใครอยากเล่นเร็วๆนี้ก็แต่มันมีให้รับอยู่นะ ในกิจกรรมใช่ไหม เดี๋ยวผมไม่ได้เดี๋ยวผมพาไปดูในเว็บขั้นเทพกันนะครับทุกคน ว่ามันมีอยู่ไหม ก็
Light cannot exist.
โอเค นี่คือภารกิจกลับมาเล่นไง มาเดี๋ยวผมพาไปดูเลย ไม่ต้องสงสัยนะว่าผมทำไมผมได้สกินนี้ ช่วงเวลาการเช่าก็ เท่ากันนะเนี่ยเห็นไหม กลับมาเล่นอะ
Errors for our future.
Welcome back
Light cannot exist without
ไปดูเว็บคำเทศกันเลย ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเพราะผมไม่ค่อยเข้า สงสัยเล่นโหดเกินจนต้องแบกเนี่ยเห็นไหม ภารกิจ Welcome Back อะกลับมาเล่น เนี่ย
May the light shine upon us. Light.
ตอนนี้เว็บคำเทพไม่ต้องไปดูแล้วนะ ตอนนี้ป่านนี้ไม่รู้เป็นไงมั่ง เว็บคำเทพไม่ต้องดูแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ